ตัวละคร Return Sonic ระดับ ยู อาร์ หรือจะสู้ตัวละครตัวใหม่ นั่นก็คือเจ้าตัวโบรอสในระดับ ยู อาร์ สำหรับตัวละครตัวนี้บอกไว้ตามตรงก่อนเลยนะครับ มันตัดต่อแน่นอนล้วนๆ แต่ถ้าหากเดือนหน้าเขามาจริง ๆ แล้วแล้วก็โอ้โห วิวัฒนาการของตัวละครตัวนี้ มันจะเข้าสู่คำว่าย้อนหลังแบบสุดๆเลยนะ เนื่องจากระดับ ยู อาร์ ล่าสุดของเขามันเป็นร่างที่สามนะครับผมถ้าเกิดว่ามาทำเป็นร่างที่หนึ่งเปลี่ยนชุดอีกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรดูไม่ดีแบบสุดๆเอาเป็นว่ายังไงสำหรับตัวละครตัวใหม่จะเป็นตัวไหนเดี๋ยวเพื่อนๆทุกท่านรอติดตามรับชมกันไปก่อนได้เลยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้กระผมเองจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ ยู อาร์ ตัวนี้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์เฉพาะสามดาวการอัปเกรดดาวของเขาตั้งแต่ห้าดาวเหลืองปั้นมาจนถึงเป็นห้าดาวม่วงและที่สำคัญในเรื่องของการปลุกเสกนะครับผมไอเรื่อง passive skill ติดตัวขั้น ยู อาร์ นะตรงนี้มีความสามารถอะไรเพิ่มเติมมาบ้างเดี๋ยวเพื่อนๆทุกท่านรอติดตามรับชมกันได้เลยอีกทั้งคลิปวิดีโอนี้เสียงของผมอาจจะดูแปลกๆไปนะจ๊ะเนื่องจากกำลังหายไข้หวัดใหญ่นะครับผมสายพันธุ์บีบอกเลยว่าทรมานสุดๆนะเอาเป็นว่ายังไงถ้าเกิดเพื่อนๆทุกท่านพร้อมที่จะเข้าไปรับชมข้อมูลกันแล้วก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมาย ที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมารีวิวเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ที่เป็นตัวละครตัวใหม่ในเดือนนี้แบบจัดหนักจัดเต็มกันนะครับผมเนื่องจากตัวละครตัวนี้ตั้งแต่เขาอัปเดตมาเนี่ยผมเองยังไม่ได้ทำคลิปของตัวละครตัวนี้แบบแน่นๆเลยนะสาเหตุหลักๆเลยเนี่ยก็คือป่วยนั่นเองครับผมบอกเลยว่าป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีนี่ยังสุดจริงๆนะนี่ขนาดนะตอนนี้ไข้เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่เสียงก็ยังไม่โอเคนะเนื่องจากจะมีการไอแบบต่อเนื่องแล้วเจ็บคอแบบสุดๆเอาเป็นว่ายังไงถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่รับรู้ข้อมูลดั้งเดิมอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ skill ultimate หรือ passive skill ติดตัวเดี๋ยวเรามาดูความสามารถแบบอัปเกรดขั้นสุดไปเลยดีกว่านะครับโดยที่ไม่ต้องไปย้อนดูอะไรกันมากมายเนื่องจากเดี๋ยวมันจะเสียระยะเวลานั่นเองอย่างแรกสิ่งที่เพิ่มเติมมาเลยนั่นก็คือเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ ตัวนี้เมื่อเขาโจมตี ultimate ไปเขาจะสร้างความเสียหายให้แก่ฝั่งศัตรูทั้งทีมด้วยนะครับผมจำนวน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งจากเดิมความสามารถในเรื่องของการโจมตีของ skill ultimate นะตรงนี้มันจะไม่มีนะครับเพราะว่าจากเดิมเลยเนี่ยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นการฟื้นฟูเลือดให้กับเพื่อนภายในทีมของเราอย่างเดียวเท่านั้นแต่พอหลังจากอัปเดตอัปเกรดมาก็จะสามารถโจมตีได้แล้วนะครับผมความเสียหายเนี่ยอยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการฟื้นฟูเลือดภายในทีมของเราจำนวน หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีโอกาสอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายฝั่งตรงข้ามทั้งหมดนะครับติดสถานะล็อกไปเลยจำนวนสอง turn ความเสียหายในเรื่องของสถานะล็อกเนี่ยจะเป็นความเสียหายแบบต่อเนื่องนะครับคิดไปเลยจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสามารถทั้งหมดในเรื่องของ ultimate นะตรงนี้จะเป็นการโจมตีที่คิดจากค่าพลังโจมตีของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ ล้วนๆอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากปั้นตัวละครตัวนี้และอยากจะใส่อุปกรณ์นะครับแนะนำว่าเป็นพลังโจมตีทั้งหมดไปเลยจะดีที่สุดส่วนในเรื่องของอัตราการติด critical ในส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เลยก็ได้นะครับเพราะว่าการ heal ของเขารวมไปถึงการโจมตีของเขามันจะมาจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมดเลยเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดว่าตัวละครตัวนี้คุ้มหรือไม่ครับสำหรับอุปกรณ์เฉพาะสามดาวของเขาก็ลองวิเคราะห์กันดูนะแต่โดยส่วนตัวของผมเอาแค่สองดาวเหลืองก็พอแล้วนะครับเนื่องจากอุปกรณ์เฉพาะของเขาเนี่ยมันใช้เจ็ดสิบตัวดำดาวกระจายเพื่อที่จะได้รับอุปกรณ์มาหนึ่งชิ้นเลยนะและกว่าเราจะเก็บดองได้แต่ละทีเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยส่วนในเรื่องของ Passive Skill ติดตัวในส่วนนี้โอ้โหแทบไม่ต้องมีอะไรเพิ่มเติมเลยนะฮะเพราะว่าการเพิ่มเติมของเขาเนี่ยจะมีแค่ในเรื่องของลดความเสียหายที่ไม่ติดคีมาจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการอัปเกรดมาเป็นห้าดาวเหลืองส่วนการทำมาเป็นห้าดาวม่วงก็เพิ่มเติมจากเดิมเจ็ดสิบมาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมเพิ่มเติมจากหกสิบเป็นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเป็นแปดสิบแค่นั้นจบนะครับส่วนในเรื่องของความสามารถที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการติดสถานะล็อกเมื่อเข้าเกมไปปุ๊บมันก็จะติดทันทีแล้วก็จะสร้างความเสียหายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยรวมผมมองว่าตัวละครของเขาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปปั้นดาวอะไรเลยนะเอามายืนใช้ในแค่เรื่องของ core skill ของเขาอย่างเดียวหลักๆเนี่ยก็เพียงพอแล้วเพราะว่าความสามารถของ core ของเขามันเป็นอะไรที่ดีแล้วก็อึดมากๆเลยนะครับส่วนในเรื่องความสามารถอีกอันหนึ่งก็คือเอามาแทนที่เจ้าตัวฟุบุกิระดับ ยู อาร์ นั่นเองตรงที่ว่ามีสถานะล็อกเป้าหมายโดยที่เรานั้นไม่ต้องทำอะไรเลยและเดี๋ยวเรามาดูสิ่งสุดท้ายกันนะครับผมนั่นก็คือ Passive Skill ปลุกตื่นในส่วนนี้หากเราทำการอัพเลเวลของเขามาเป็นเลเวลที่สองเราเองก็จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมนะครับผมจากเดิมเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสามบรรทัดนะตรงนี้นั่นก็คือเมื่อเราเข้ามาในเกมเนี่ยทีมของเราจะได้รับลูกไฟจำนวนสามแต้มทันทีและต่อมาก็จะมีการเปิดการใช้งานนะครับผมลดความเสียหายที่ไม่ติด critical ไปเลยด้วยนะครับผมแล้วก็มีการหลบหลีกแบบพิเศษให้กับความเสียหายแบบจริงไปอีกรวมไปถึงยังมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ลดค่าความเสียหายของค่าพลังชีวิตพิเศษให้กับทีมของเราจำนวนสองเท่าซึ่งโดยรวมในส่วนนี้มันจะเป็นความสามารถเกี่ยวกับหลอดเลือดอันใหม่นะครับผมที่มีหลอดเลือดสีฟ้ากับสีน้ำเงินที่จะมาจาก core ของเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ อย่างเดียวเท่านั้นถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นกับตัวละครตัวอื่นความสามารถในเรื่องของการลดความเสียหายพลังชีวิตเนี่ยมันไม่มีส่วนช่วยเหลืออะไรใดๆเลยนะครับและในส่วนสิ่งที่เขาเพิ่มเติมมานั่นก็คือในห้ารอบแรกหรือว่าห้า turn แรกทีมของเราจะทำการกำจัดลูกไฟของฝั่งศัตรูออกไปทันทีนะครับผมจำนวนสี่แต้มซึ่งจะสามารถหักลูกไฟได้เพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn สูงสุดเนี่ยก็คือหักไปเลยห้า turn หลังจากที่เราหักลูกไฟฝั่งศัตรูไปแล้วฝั่งศัตรูยังไม่สามารถใช้ผลของการตื่นตระหนกหรือว่าตื่นตระหนกแบบพิเศษเพิ่มเติมลูกไฟมาได้อีกด้วยนะครับก็คือโดนหักไปแล้วก็โดนหักไปเลยไม่สามารถเพิ่มลูกไฟมาได้ทันทีอีกทั้งโบนัสความเสียหายโดยรวมของเป้าหมายทั้งหมดก็จะถูกลดลงไปอีกนะครับจำนวน ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งรอบโดยรวมก็คือมันก็จะโจมตีใส่เราเบาลงนั่นเองแถมลูกไฟในการใช้งานหรือการเล่นเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ายากแน่นอนนะครับผมและนี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้าตัวเกียโรเกียโรระดับ ยู อาร์ ตัวนี้ที่เราปั้นจนสุดกันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ultimate เมื่อเราอัปเกรดมาปุ๊บมันก็จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มเติมเป็น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเดิมสร้างความเสียหายไม่ได้เลย passive skill ตัวนะตรงนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปอัพเลยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยนะส่วนสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของ skill passive ปลุกตื่นหากเรามีงบที่เกินจำกัดนะครับเราเองก็สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะปั้นก็แทบจะไม่จำเป็นจะต้องไปปั้นมันเลยโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ที่เขาเล่นๆกันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการอัพ core level ซะมากกว่านะครับซึ่งณตอนนี้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ผมจัดไปแล้วเป็นเลเวลที่สี่เดี๋ยวขอลองเชิงกันหน่อยสิว่าไอการอัพมาเป็นเลเวลสี่ของเขามันทำอะไรกันได้บ้างนะครับผมเริ่มแรกก็จะมีโล่ทั้งหมดอันนี้ก็ปกตินะครับโอ้โหแต่ทีมของผมยังยืนไม่ทันไรเลยฮะโดนระเบิดของสถานะล็อกเป้าหมายไปก่อนนะครับผมหายไปเลยจำนวนห้าตัวละครนะคุณผู้ชมส่วนหลอดเลือดเนี่ยมันแลรู้สึกว่าจะเท่าๆกันเลยนะนั่นก็คือการจำกัดมาเป็นคูณสามนะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดสีฟ้าหรือหลอดสีน้ำเงินในส่วนนี้จะมาแบบเหมือนเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าไอการรับ damage หรือการสะท้อน damage หรือว่าการยืนเนี่ยน่าจะยืนที่แตกต่างกันนะครับผมในส่วนนี้ก็ลองสังเกตกันดูว่าฝั่งใครยืนได้นานกว่านี่ขนาดของผมเอากาโร่เป็นยืนอมตะนะยังแทบยืนไม่ไหวอะครับแต่ยังดีตรงที่ว่าเจ้าตัวกาโร่ของผมเนี่ยมันมีอัตราการหลบหลีกที่ค่อนข้างสูงอยู่ซึ่งในส่วนเนี้ยโดนโจมตีมาก็แทบไม่ค่อยเป็นอะไรแล้วก็โดนโจมตี ultimate มาอีกหนึ่งที่ก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะว่า ultimate แบบดั้งเดิมมันไม่มีการโจมตีนั่นเองกาโร่เปิดกลับไปก่อนครับผมในส่วนนี้ damage แทบไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชมคือลดความเสียหายได้ดีมากๆนะแต่รู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะติดสถานะสนามพลังนะครับผมที่จะเป็นสถานะสนามพลังสีส้มอันใหม่ที่จะมาคู่กับเจ้าตัวเกโรเกโรระดับ ยู อาร์ นั่นเองแต่ในส่วนนี้ก็ต้องขอบอกแล้วก็ต้องขอชื่นชมเลยนะครับว่ากาโร่ของผมนี่มันอึดโคตรโคตรเลยนะอึดแบบอึดจัดๆโดน damage เยอะขนาดนั้นก็ตามยังไม่หายไปอีกครับผมโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดครับผมสำหรับกาโร่ ยู อาร์ ตัวนี้เป็นตัวละครที่ยืนรับ damage ได้ดีมากๆเดี๋ยวขอมาลองเจอกับอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์กันสักหน่อยนะครับผมเพราะว่าในส่วนนี้อยากรู้เหลือเกินว่า damage ของเจ้าตัวเกโร ยู อาร์ มันแรงขนาดไหนนะครับเมื่ออัพอุปกรณ์เฉพาะมาเป็นสามดาวเรียบร้อยนะไม่รู้ว่ากาโร่จะยืนไหวหรือเปล่านะครับดอกนี้โดนปาดมาโอ้โหยังยืนไหวแบบสบายๆเป็นทั้งอมตะและก็มีการฟื้นฟูเลือดด้วยส่วนเจ้าตัวเกโร ยู อาร์ ฝั่งตรงข้ามโจมตีมาครับผม damage จังหวะนี้โอ้โหถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับผมจำนวน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสุดท้ายนี้เพื่อนๆท่านใดที่รอติดตามตัวละครตัวนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมดองตัวดำดองรอกันต่อนะเพราะว่าความสามารถของเขามันดีจริงๆในเรื่องของ core skill เอาเป็นว่าก่อนจะจบคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมที่ช่วย
กดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้ กดแชร์ให้ทั่วถึง กด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาด เพราะเวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่าน ทราบกันแบบทั่วหน้า และสิ่งสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไป ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆ และถ้าใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน